เรียกได้ว่าเอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีได้เลยนะคะ เป็นผู้โพสต์ใน ติ๊กต็อก ชื่อว่าลุงเก่งใจดี ก็ได้มีการโพสต์คลิปหลังจากที่ไฟเกือบไหม้บ้านเขาแล้ว เจอเข้ากับตัวเลยคุณผู้ชม ห้องเช่าไฟเกือบไหม้แล้วครับ ดีนะที่เจอก่อน อุ่นกับข้าวไว้ แล้วก็เปิดแก๊สทิ้งไว้แบบนี้ แล้วถามว่าตัวไปไหนไม่อยู่บ้าน
อืม
แล้วคนที่เห็นเนี่ยคือใครรู้ไหมคะเพื่อนบ้านเดินผ่านมาเอ้า
ครับ
โอ้โห นี่หม้อไหม้แล้วควันขึ้นแล้วทำยังไงล่ะทีนี้
อ่านี่เป็นฝั่งของเพื่อนบ้านที่ถ่ายไว้นะ
เพื่อนบ้านเป็นคนถ่ายคลิปไว้
ว่า วันเนี้ยอยู่ฝั่งฝั่งของบ้านฉันนะแต่เพื่อนบ้านที่อยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยที่ไม่อยู่บ้านเนี่ย
ใช่ใช่อะ คือเปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ แล้วก็เอาหม้อมาตั้งไว้แบบนี้ คือไม่รู้เขาไปไหนอะค่ะคุณผู้ชมที่สุดแล้ว เจ้าของคลิปที่เขาถ่ายไว้เนี่ยตัดสินใจ เอื้อมมือไปดึงหม้อมาคุณผู้ชม คือหวิดแล้วค่ะ งานนี้ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ อย่างเช่น ไม่อยากจะคิดเลยนะ ถ้าไม่มีใครมาเอื้อมมือหรือว่าเอื้อมมือมาปิดแก๊สเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
บางคนก็ชื่นชมเพื่อนบ้านเลยบอกโอ้โห นี่เคราะห์ดีมาก โชคดีมากจริงๆ เพื่อนบ้านมาเจอตอนวิกฤตพอดี ขณะที่หลายคนก็แนะนำบอกว่าให้เทน้ำใส่หม้อ บางคนก็บอกว่าให้หาไม้เขี่ยหม้อ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวใกล้ตัวนะ
ครับ
บางคนอาจจะมองว่าก็ตั้งไฟไว้แหละ อุ่นไว้แป๊บเดียวเอง
อืม
เดี๋ยวกลับมา แต่พอเราตั้งไว้จริงๆเนี่ยมันไม่แป๊บเดียวนะแล้วไม่มีคนเฝ้าเนี่ยอันตรายมากจริงๆ
ครับ
กลัวบ้านจะโดนไฟไหม้เอานะคะ
บางทีลืมเนาะ
ใช่
แนะนำอาจจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกหรือนาฬิกาเตือนไว้หน่อยโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ง่ายทำได้นะ